พ่อแม่พี่น้องมามื้อนี้มากินข้าวปุ้นนำกัน น้ำยาข้าวปุ้น ปลาช่อน น้ำยาปลาช่อนพี่น้อง แซ่บๆจ้วดๆนำกันมามา ต้องน้ำ หลายๆกินข้าวปุ้นต้องน้ำหลายๆ
เอา อาหารง่ายๆเอาบ่นี่ เอาถ้วยมา เดี๋ยวบักแตงใส่ให้ ห่วย กินเป็นบ่นี่เฮ็ดกินเป็นบ่ เอา
ผักชีลาว
เติมเข้าไป
บ่ไปที่อะ
ตามน้ำยา คนนะ
บ่เขาบอกว่า
มันตะกอนนอนก้น
ไปที่อโคจรแม่นความเขาอยู่ อันตราย
ไปบอกหัวมัน ไปแสบเปล่าหากิน อย่าไปหาบอกมันเรื่องโรคเรื่องภัยอยู่สน
ซ้ำหูข้อสั้นฟาวกินลงไป แห้งมาจากสวน
นั่นจากบ้านหรอก เมื่ออีกแล้วนะกินอยู่บ้านบ่ได้ซื้อจักแนวแล้ว โปรดพิจารณา ประกอบการตัดสินใจ ว่าสิอยู่หรือสิ ไป
ไปซะล่ะ
ไปบ้านแล้ว
บอกนึกว่าแต่ไปทางบ่แม่น
ไปสวีวีวีก็ยังสำบายแล้ว ว่า ย่านหัวมันยัง
ไปสวีวีวีนี่คิดได้หลายอย่างเด้อ สวีวีวีหนึ่งกับไปม่วนอย่างเดียว สวีวีวีหนึ่งไปกับบ่กลับ ปิดฝาหม้อก่อนผัวสิหนี เฒ่าปานนี้ ถ้าเป็นสาวคืนได้คงสิให้หนีแหล้ว ต้องเลี้ยงกันต่อไปเด้อ
อ๋อ
ถ้าเสกเป็นสาวได้คือในหนังมันก็ ในการ์ตูนมันก็ได้แล้ว
มาพี่น้องเด้อ กินไปกินมาแล้วก็หาหม่องปิดกันแล้ว เว้าเรื่อง
เว้าม่วนไปเถอะแล้วเนาะ อยู่นำกันมาจน 30 ปี บ่เคยฮ้ายกันจักเทื่อ สิมาฮ้ายกันก็ย้อนบัดนี้ละ ย้อนใส่กันไปเอาผัวฝรั่ง เอาไป บอกไปเอาผัวฝรั่งอยู่ 20 กว่าปีอยู่นะ
เนาะ ผักชีลาวเลยพี่น้อง ยำพอตัวผักลงคอครับ ข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นมันต้องเรากินผัก กินผักหลายๆ มากินกับตำบักหุ่งซื่อมันก็บ่แซ่บ อากาศเย็นๆ จั่งซี้บ่เข้ากันเลยกับบรรยากาศตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งมันต้องแดดร้อนๆ กินอาหารนี่ อาหารถ่านไฟ ผักซื้อไว้ตุนไว้หลายเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง คิดพ้อว่า ห่วย ข้าวปุ้นเท่านั้นแล้วมันสิทำลายผักได้ กินกับป่นก็ว่าปานใด
แซ่บแซ่บ
ผักที่ซื้อมาตัวเริ่มเหลืองอ่ะ มันกินกับข้าวปุ้นได้
แล้วอ่อมไก่อ่ะ กินไปกินมาก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เอา เนี่ยเนาะ ในเวลาพาจากอาหารเที่ยงมื้อนี้พี่น้อง
ป้าทำก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนำแน่เด้อค่ะ